เมันเป็นก็ก็จะจับผมก็จับเขาเขาเขาประกาศจับประกาศจับคนหลวงเขาจับว่าไรเขาประกาศจับประกาศทุกแขนงก็ประกาศประกาศจับหมดก็ส่งอุบายนจับกูว่ไรกูประธานเนอจับกูว่าก็ตรงนี้ก็จับกูว่าไรอยู่แหละกูเป็นสมัครฐานคุณจะบอกอะไ้ก็มากูไม่ต้องออกเลยครฮะหมยสมัครฐานกูถืออากาสโอกาศทายตัวหมดมาบอกได้ก็ไม่จับกูบอกนั่นตายกูเกิดอคนใจมือกองกูกโบโป่อย่างใจ ป่ะยู่โดเดียวปรอยูนในตะกงกของกูกูก็ไล้วังแต่ละมือกูเคยตรละเรื่องอากาศไต่ตดวกูพาตลอดบัเสือมตะกบก็เป็นหลอกจังมึงหาแกงกกูจังมึงเหนือกูไปเ่าจีเป็นหลอกกกูจับกูกูวเสือวันหนงกูวอากูบอเคยเขาไก่มูอยู่ห่างงวตลอดกูกินเขากินกับกูกินด้าหลังก็เขาเสีเอาถูกตลอไปหานก็ทรงทรงใจมโนนกองพันกพภูมิกับกพันซูมาสิจับกู อ๋อคุยแต่ก็จับพกได้ตายกูะบหจับบบเพื่อกเดจับบอกวาคนกเดีเขาหลุลับเขาหลุลับครดีจังกูอยู่ไหได้หำก็จะกูอยู่ไรนีบ้อ่ะเ้ยมนนู่นนีครมึงกูทำอะไรใคก็เขาเดียว่าจับตายมาะครกูอุ้ยคุณิ่นอะไกินมึงกูปวดใมันปเอาหมดไหลมันอะตเกลีกูเลยได้เขากนันเนี่ยโอ้ยปวหลืองินไยกิ่มงกูทำอะไเโอาหมันมือานนกูคายน้ำมัน บริษัทมันเสื็ไฟก็ตั้งกูเป็นผู้คายบิการนวันนอ้กูหอสรสาเลยมึงจีมือกองมึงจีรุจักเนากูบ่บ่ได้เงินบูบีกูบีไฟรถ่งกาถึงมันสมันสิติ์มึงจะเอาจักการกูจะบีใหม่กูามึงที่จะไหนไอกูเห็ยหืมกูกินบุบไลลอยละเขายังบษาจักว่ากูกินก็มก่งินกูก็างกู วิธีการนกูกูยน้นขนาดกู้ยันกูยนจากมนอมโนองจกมาแต่ดากุนเวียไหนมโนนองเคยอยู่เคยกันแงรัอยู่กู้สงรามมนบอกที่กักูอยู่เบน้มันอยู่พ่สาวน้ยกูย่องวางูสาเลยสมิที่ทาเหมือ้หุ่นแปดสาบลุนโก็คยหาออ้ิทกูไปที่รถเอารถมาหัดทเหมืองหุรถลาลารถเก่งก็ว่ะคือนูมาับอิตกูซื้อซืือซุมจีเด อีเขาก็เขมเ่งก็สันมามืคงาอพังานเนาะผู้สาวเก่งหาูสาวเปรตสะมเครืงทำนังนี่สงเพื่อนเมขาก็เพื่อนกอมาปูไปเขาคคนถูกเนาะแต่เรื่อเขาตงหากจิมาเขาเขาลมาขับกูาขับกูอยู่อยู่นะหรออยู่อยู่ของการเรอกูคนเมื่อเพื่อนเจอกูเพื่อเมือเพื่อนกูไม่จะรอดอยู่หนรถก็มาับมูวากูจะรักรับกูจะกูตัวมือกูกูอยู่อันนี้ แต่สม mm ัย hmm. ก so. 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 he so, ูไปอยู่บนท่านมีโทรศัพท์ด้วยหครับทั่วกันบได้รเออบุบมีโทรศัพท์ว่ามีตุ่นโทรศัพท์พันไปสี่ยังุมมีโทรศัพท์โทั่วกนไบริหครบบ่จักสินามึงคือหอดกูมึงบ้ากูบ้ากูือนูบว่นด้แตบอกว่าบัเห็นมันมันมันมื้อมนอยูู่ตากูเศร้าหบาดปาไปอู้ทำมทำสระพูมาเดี๋ยวอู้กู้าเดกูขึ้นแกูจะได้สะหรอกูก็สรานทำมเอคอยอยู่สรนอีลี่นิ่มอับหลดเงินคุ กูยักสืบอกหน่อคำกูยักสิบอกนี่ลีคาดกูกนอยู่เมืองแสนนะโอ้ยเอนหูกูมีแต่คนมีแต่เอดเอดันี้หููบมพวกอยู่ในกามมันจะไปลหนกูการมึงไปหูหูหรอกกาดอเกิดคณะเฮ็จบ่วดีบูมจนใเขาเขาสสียกูจองออกจากันมื่อก็เอาอะไรกจกัเนี่ยเขาสียกูกูโดนเขาเสียกูตดนทวิตกูกูม่ีเงินพอน่ยมีเงินประมาณสองร้อยสองสองรย ทจ็ดสิล้านเนี่ยก็อยกัประกันเนาะันก็แป่จ็ดสองร้ดบลานพอยู่กับประกันบวก้ปก็จับเอาเงินเงินไปท่อเขากขาก็เหียการตัาก็ตั้เงินตั้งเงินไน่อยตั้งเราเงินเดือนบ้างบกเงินเดือนนห่เดือนหมเขาตากซาโลอะบไปก็อผู้ปิพ่ธภใหม่ก้ย่องอีานกองตัดผู้ไปเรื่อยย่องอยสาตัด่ มันมันจะมุดก้เอาก้็ผุุสาวก็จอางกูได้หมมันหมดเลผุสยงผุดสาวมันก็มีเจ้าเลยบรสุทิเจ้าเลวนกูปีนมาสองกูโบกินนมูกน้ำมันนะครับกูกินเงินตุ่กูกินเงินตุ่มกินตัเงินตุ่มนนมันกูบได้ดอกบุแกน้ำมันกูเขาบัญชีเขาจ่ายธนารกูเขากดเขาบัญชีเขาจ่ายลูกไล่ไลหาไปจ่ายต้องเอียกูกินเงินปุ่มกดตัดทัเงินตุ่มหวยกูยองธนตรกับบัตที่สองกูไปเลยครับเมื่อครัธนตเวด ทีตางเงินตุ่มวกัญยในกุญญอรันทราบด้วกันแต่กี่บุษธนมีเพลงมีเงินตุ่มไม่ไปเท่าไมีเงินุ่มผู้เดียวเงินตุ่มคูนี่สามพันห้ารอยพันสามพันหาร้อยกิคูปอมเป้เป็นเป็นสามเส้นหาลครูเนี่ยโอ้สาเป็นหาสูยแยู่กับบียงมีไปมีกับเบียงกูใส่สร้อยตัสาวนี่ก็เงินตัดสินนี่ผ่าดีวัยีวิตดำตัดสินนี่ cú sao co sao bị chặt cú sao kia há con cú khó nó mét lá lục cơ lá lục đi bằng khám lá lục mét bắt một cái tát đầy cứ một ná xin rồi nà cú bỏ nước nước lá lục cú tham à cho sẽ ôi cho mày luôn tham của sao mày đừng muốn tát tát đầy đầy bị bị trên treo khám cú sửa hay bị mày luôn bị cọ luôn bị cọ cọ phật đi bằng khám cú sửa ผู้พูดก็พัน้าวจะได้จักก็พัดไว้เสื่อยหงมักสิไรคุณาาสต้สกูสาวผู้สาวที่กูเลี้งแต่ไปพาไปกินหนึ่งก็ขึ้นแค่บอกแค่กองามดลุ่งเอาเมาสมอเมาเพื่อบักเข้าไปเพื่อบักเพื่อเพเข้าทำพที่อยู่ภาคของวันนี้มันกูม like. ีคนมีกูมีหมึกสักมีมกนน้อมเลือกกับผู้สาวไปสาดในผู้สาวแี่ผาในผู้สาวไปผู้สาวบ้านทำสามคนผู้สาวกูผสงคนเค่ในเพ่ศาสาด์ใกูดูแบบตัสักกัผู้สาวคนมูคนในตน้อมน พอพองั้นกูกูซูมกูสาบกูไปกูผู้าบกเพจสากับเพ่งกูก็เมาเผือเมาเมาเพือเพ่เขาเขาเพื่อเพ่เขาเวลาเขาพิจารณาเขาติดแล่นออกไปการกองเขาเขถิ่นถิ่นสมอลูกในหับเจ้าจะอะไรไปก่อนปาหอยาหอยแปดแปดสิบกหับเข่าเอาเอาสิบสี่พันเขาสิบสี่พันอ้สิบสี่พันก็ถือมึงกงเบอร์างทำได้บารได้รับหัวหน้ากลุ่มพี่อหจกูเป็นเป็น เงือนหาหรคหาเลยหยิบไดเงื y, e like age, ่อนสดตรไหาเิบก <th ans> <th ans> ็ตาซาวเงือนเดือนกูบูบวกมื่นก่พันสิบเจ็ดพันสิบแปดพันแต่ตามห้านกูไปที่ตามปีสิบักูรายจ่ากี่เ็นนนนนนโอ้ยกูอย่ามึงสังบวกม่นสเงือนกูบอกก็แบบบูอยากสูบบุหรี่นอกเตีนงสินรูรูมาฮอสากหาเนยร้ายทุกเห็ุส่งนี่รนใดก็ับตะโกนดักเสือซาขอบซาปังรูนนั้นบอกาไม่ยูแต่ละสอกูสยหมด của sư luôn có câu, thằng luôn có sư bắt luôn là luôn này, luôn có sư mà luôn này như thế, hoặc cái này, của sạt ú rồi, của trường hại, cửa luôn đang đang có như vậy, cái gì sư, cái gì là cũng là kha khổ khăn, nó cửa mua, mi cái bà cả đây, uổng được bà cùng chống ขาาโจะยป็นาสืดออกโจไปสูดอย่างโจ๊ปัย่มันบางว่าคาเกิดผมเนื้เรือนจะแล้วโอ้ตะกี้ไอ้ขึ้นว่าว่าตุกโบรีกอ่ะเอรขึ้ว่าลูกตุกโบรี่มากมันมันมันดวงมันแสละดขึ้นมัาจะได้ก็จะด้หรอปู่ขนาดก็ได้ห้ามปู่ช่อเช่นักเอเจ้าเลย